มาตอบคำถามว่าทำไม ยูพาส ถึงเข้าไปทำงานกับสารอาหาร ในปศุสัตว์ในประมงได้ดีกว่าสินค้าชนิดอื่นๆ ผมอยากจะบอกว่าตัว ยูพาส เองเนี่ยมันคือชื่อนะ แต่สิ่งที่มันจะไปทำงานด้วยก็คือเรื่องของน้ำครับ ทุกท่านครับ เราทราบนะครับว่าน้ำ เอช ทู โอ เนี่ยเวลามันอยู่ด้วยกันมันจะจับเป็นกลุ่มก้อน อย่างเช่นน้ำบาดาลอาจจะมีตัวโมเลกุลของน้ำเกาะกันประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบโมเลกุล มาที่น้ำประปาก็เกาะสักประมาณ สิบห้าถึงสิบสาม โมเลกุล ส่วนน้ำฝนก็เกาะอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบสอง โมเลกุล น้ำแร่เนี่ยจะมีโมเลกุลอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหก โมเลกุล แต่เราจะซื้อน้ำแร่มาผสมอาหารให้กับสัตว์มันก็ยากเนาะ ก็เลยต้องเป็นการวิจัยที่เป็นผลของ ยูพาส ออกมา ซึ่งน้ำ ยูพาส เนี่ยจะเป็นโมเลกุลของ เอช ทู โอ เนี่ยที่เกาะกันน้อยมาก เมื่อเกาะน้อยมาก เซลล์มีประตูจำกัด นั่นนึกถึงคนอ้วน คนอ้วนคือโมเลกุลเยอะ คนผอมคือโมเลกุลน้อย เมื่อเซลล์มีประตูจำกัด สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนผอมสามารถที่จะเดินเข้าออกได้ง่ายกว่า ก็คือน้ำเนี่ยไม่ได้ไปตัวเปล่านะครับ มันจะมีสารอาหารเข้าไปด้วยตอนที่มันเข้าไป พอออกมามันจะมีสิ่งปฏิกูลหรือว่าสิ่งที่เป็นพิษเชื้อโรคออกมาด้วย แค่นี้ครับ มันเป็นเหมือนเสบียงที่ลำเลียง นี่คือแค่จุดเดียวนะครับ เป็นเสบียงที่มีโมเลกุลเล็ก แล้วก็ลำเลียงสารอาหารเข้าไปสู่เซลล์เพื่อหล่อเลี้ยงและกำจัดของเสียในเซลล์ออกได้ดีที่สุด วันนี้คุณตัดสินใจได้ยังครับ ที่จะนำ ยูพาส ไปใช้ร่วมกับปศุสัตว์และประมง รีบตัดสินใจนะครับ ก่อนที่คนอื่นจะล้ำหน้า